สวัสดีปีใหม่ 2565 ขอพรชัยจงนำพาให้สุขสันต์ ขอให้ท่านมีสุขทุกคืนวัน ยามหลับฝันมีสุขทุกเวลา ในยามหลับขอให้ได้เงินหมื่น ในยามตื่นได้เงินแสนมีแรงกล้า สุขสำเร็จสมหวังทุกเวลา ตลอดปี 65 และตลอดไป สวัสดีครับ กับผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ศรุติพงศ์ ภูวัชร์วรานนท์ คณบดีคณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช 2565 ผมขออัญเชิญอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ทั่วทุกสากลโลกที่ท่านเคารพนับถือ ได้โปรดดลบันดาล อำนวย อวยพรชัย ให้ท่านนายกสภามหาวิทยาลัย กรรมการสภามหาวิทยาลัย อธิการบดี นายกและกรรมการสมาคมศิษย์เก่า ประธานและกรรมการส่งเสริมกิจการมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ประธานและกรรมการสภาคณาจารย์ ผู้ทรงคุณวุฒิและคณะกรรมการทุกชุดของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา คณะผู้บริหาร คณาจารย์ อาจารย์อาวุโส อาจารย์ที่เกษียณราชการ บุคลากร นักศึกษา ทั้งศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบัน และผู้ปกครองของนักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาทุกท่าน ให้มีแต่ความสุข ความสำเร็จ ความสมหวัง นึกคิดสิ่งใด ขอให้ได้สมใจปรารถนาทุกประการนะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สุขสี ปีใหม่ไม้ สุขใจ และกายรวมกัน สำราญสำราญ